โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ MV ของ BNK48 นะฮะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทันได้สังเกตนะฮะถ้าใครที่ไม่ค่อยได้เข้ามาดู MV เราจะเห็นว่าบาง MV เนี่ยได้มีการเปลี่ยนปกใหม่ด้วยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนปกเนื่องในอะไรหรือเปล่านะฮะแต่เท่าที่ดูนะครับการเปลี่ยนปกใหม่ในครั้งนี้เนี่ยก็จะทำในลักษณะคล้ายๆกันก็คือเอาชื่อของซิงเกิลนั้นเนี่ยไปไว้ที่มุมล่างซ้ายนะฮะแล้วก็เอาโลโก้ BNK มาไว้ที่มุมล่างขวาก็เลยเป็นโอกาสดีนะฮะที่ผมจะได้มาพูดถึง MV นะครับตั้งแต่ตัวแรกมาจนถึงปัจจุบันนะครับที่เป็น warota People นะฮะเราก็จะมาดูความเปลี่ยนแปลงแรงต่างของ MV แต่ละตัวบาง MV ก็ไม่ได้เปลี่ยนปกบาง MV ก็ใช้ปกตัวเดิมแล้วก็จะมาอัปเดตในเรื่องของยอดวิวด้วยว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวมันไปถึงไหนแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานนะฮะและเชื่อว่าคลิปนี้นานแน่นอนนะฮะเราก็จะเริ่มกันที่ซิงเกิลที่ 1 ของ BNK เลยดีกว่านะฮะก็คือ Aitakatta นั่นเองก็แน่นอนนะครับ MV ของ Aitakatta นะครับก็เป็น MV ตัวแรกของ BNK นะฮะแต่ถ้าใครตามวงมาตั้งแต่แรกๆจริงๆเนี่ยก็จะทราบว่าจริงๆแล้วนะครับ BNK เรามี MV ที่เป็น original ด้วยนะฮะที่ไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะฮะก็จะเป็นการถ่ายในสตูนะฮะซึ่งฉากมันก็จะโล่งๆนะฮะฉากขาวๆสบายๆคือมันเป็น MV ที่เรียบง่ายเกินไปนะฮะก็ไม่ผ่านนะฮะ MV ตัวนั้นสุดท้ายนะครับก็ได้ร่วมกับทาง GDH นะครับเลยทำให้ MV ตัวนี้เกิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะครับผมดังนั้นเนี่ย MV ตัวแรกเนี่ยก็เลยไม่ได้อัพลงในช่องของ BNK เองก็เลยไปอัพลงช่องของ GDH นะครับโดย MV ตัวนี้นะฮะก็ปล่อยมาตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน 2017 นะฮะปัจจุบันยอดวิวก็13ล้าน8แสนกว่าวิวแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนปกทำไมนะฮะเพราะว่า MV ตัวนี้ก็ไม่ใช่ MV ของเรา 100% นะครับผมอ๋อแล้วต้องบอกก่อนว่าตัว MV อะไรที่ผมจะพูดถึงต่อจากเนี้ยนะฮะคือไม่ได้เรียงไทม์ไลน์การอัปโหลดก่อนหลังแต่อย่างใดนะฮะแต่จะเป็นการเล่าไปเรื่อยๆนะฮะก็จะได้ไม่ข้ามไปข้ามมานะครับก็นึกอะไรได้ก็เล่าไปตามนั้นนะครับ MV ตัวต่อไปนะฮะก็คงจะไม่ได้พูดถึงเพลงรองนะฮะเพราะว่าไม่ได้มี MV นะครับ MV ที่ 2 ที่จะพูดถึงก็คือ Koisuru Fortune Cookie นะครับคุกกี้เสี่ยงทายของเรานั่นเองก็ถือว่าเป็น MV ในตำนานนะฮะที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่นะครับผมซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะตัวปกใหม่เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นหน้าน้องโมบายเหมือนเดิมนะฮะเป็นภาพเบลอๆเหมือนเดิมที่เราคุ้นเคยนะครับไม่ได้มีการจัดวาง position ใหม่แต่อย่างใดนะครับก็เป็นการเอาชื่อเพลงนะฮะชื่อซิงเกิลไปไว้ในมุมล่างซ้ายแค่นั้นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับ MV คุกกี้เสี่ยงทายนะครับก็ทำไปได้188 ล้านกว่าวิวนะครับผม MV ก็อัปโหลดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2017 นะครับพูดถึงว่าถ้าเกิด MV เราไม่ต้องให้ตัว center นะฮะเด่นขึ้นมาในปกนี้นะครับผมว่าอาจจะมีปกหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะก็อาจจะเป็น หน้าน้องปันหรือเปล่าที่เราอาจจะเคยเห็นในภาพยนตร์เรื่องแอปวอลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ถือว่าเป็นรูปที่น่ารักดีของน้องปันนะฮะแต่ก็ไม่ได้ไงก็ต้องเอารูป center ขึ้นปกนะฮะ
ขอบคุณนะปุณ
ต่อไปนะครับ MV ตัวต่อไปก็จะพูดถึงซิงเกิล3เลยนะฮะซิงเกิลของ Shonichi นะครับผมวันแรกนะครับจะเห็นไหมว่าเขาก็เอาชื่อซิงเกิลไปไว้มุมซ้ายล่างมุมล่างซ้ายนะฮะโลโก้ BNK ก็ไว้มุมขวาล่างล่างขวานะครับตัวปกใหม่ก็จะเป็นการชูตัว center ทั้ง2คนขึ้นมานะครับจะเป็นเนยกับมิวสิกนะครับแต่ก็ติดหน้าออนกับเชอปรางด้วยเพราะว่ามันก็ cap มาจากตัว MV ปกตินะฮะซึ่งถ้าเทียบกับตัวปกเดิมนะครับก็จะเป็นรูปมือประสานกันนะครับเป็นมือของเซมทุกคนก็อาจจะไม่ได้เห็นตัว center ชัดเจนนะครับซึ่งมันก็พอจะเห็นเป็นแนวทางว่าในเรื่องของการทำปก MV เนี่ยก็อาจจะเน้นตัวที่เป็น center ไปเลยนะฮะน่าจะดึงดูดมากกว่าให้คนเข้ามาดู MV นะฮะซึ่งปัจจุบัน MV Shonichi นะครับก็ทำยอดวิวไปได้ 13 ล้านกว่าวิวนะครับผมอัปโหลดไปเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2018 นะฮะไปดู MV ตัวต่อไปนะครับ MV ตัวนี้ก็จะเป็นเพลงรองในตำนานเหมือนกันของซิงเกิลที่ 3 นะครับคำสัญญาแห่ง Christmas Eve นะฮะก็มีการเปลี่ยนปกใหม่ด้วยนะฮะมีการใส่ฟอนต์ที่น่าสนใจสวยงามนะครับผมตัวปกก็จะเห็นตัว center ชัดเจนก็คือเซนแจนนะครับแล้วก็แก้วนะครับผมถ้าเทียบกับตัวปกเดิมเนี่ยก็จะเห็น member ทั้ง2คนเลยฮะแต่ว่าจะยืนไกลหน่อยนะฮะตัวนี้ก็จะ cap หน้าจอให้แบบว่าเห็นหน้า center ชัดเจนนิดนึงนะฮะก็ถือว่าเป็นผลงานสุดท้ายของแจนด้วยในนามของสมาชิก BNK แล้วก็เพลงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็ถือว่าเป็นเพลงแรกนะฮะที่ทำให้ผมเริ่มมาตาม BNK อย่างจริงๆจังๆนะฮะโอ้ก็ถือว่านานอยู่นะ MV ตัวนี้นะครับก็ปล่อยมาในวันเกิดผมเองด้วยนะ เป็นวันเกิดของผมเองนะครับ 26 กุมภาพันธ์ อันนี้ปี 2018 ยอดวิวปัจจุบันนะฮะ5,400,000 วิวนะครับผมไปดู MV ตัวต่อไปนะฮะตัวต่อไปก็ต้องเป็น River เนาะเป็นอัลบั้มแรกของวงนะครับผมก็จะเห็นว่าเอาชื่อของอัลบั้มไปไว้มุมซ้ายล่างนะครับก็ตาม pattern เขาแหละหลังจากนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตัวปกใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ว่าเห็น center คนเดียวชัดคนเดียวไปเลยนะครับก็ยังคงคอนเซปต์คล้ายๆเดิมนะฮะถ้าเทียบกับปกก่อนหน้านี้นะฮะที่เป็นปกดั้งเดิมของเขาแต่มันก็อาจจะแบบยังไงอะถ่ายเฉียงๆหน่อยหรือเปล่านะฮะปัจจุบันก็เป็นการซูมเข้ามาแล้วก็เห็นหมอกควันเต็มไปหมดเลยนะฮะปัจจุบันนะครับ MV River นะฮะก็เพิ่งเฉลิมฉลอง 22 ล้านวิวไปเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะก็เพิ่งผ่านวันเกิดออนมาไม่นานนะฮะไม่กี่วันนี้ก็มีการฉลองกัน MV ตัวนี้ก็ปล่อยมาวันที่ 30 เมษายน 2018 นะฮะไปดู MV ตัวต่อไปนะฮะอันนี้ก็จะเข้าสู่ซิงเกิลที่ 4 กันแล้วนะฮะก็เปิดตัวสมาชิกรุ่น 2 ในยุคนั้นนะฮะเป็นเพลงฤดูใหม่ Tsugi no Season นะครับตัวปกใหม่เราก็จะเห็น center ชัดขึ้นนะครับเห็นน้องมิวนิกแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็น top mem รุ่น 2 นะฮะเป็นน้องฟอนและน้องจูเน่นะครับซึ่งถ้าเราเทียบกับตัวปกแรกนะฮะตัวปกแรกก็จะเห็นเป็นเซมแล้วก็อาจจะถ่ายเฉียงๆหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นปกที่เป็นโทนพาสเทลที่น่ารักดีนะฮะปกเวอร์ชันแรกแต่ว่าปัจจุบันก็จะให้เห็นหน้า center ชัดขึ้นเพลง Tsugi no Season นะครับก็ปล่อยมาวันที่ 3 สิงหาคม 2018 นะฮะแล้วก็ปัจจุบันยอดวิวก็ 19 ล้าน6แสนวิวแล้วนะครับผมก็กำลังจะ 20 ล้านในอีกไม่นานหรือเปล่า ต่อไปเราก็จะพูดถึงซิงเกิลหลักบ้างเนาะของซิงเกิลที่ 4 นะ Kimi wa Melody ก็ถือว่าปกใหม่นี่สวยใช้ได้เลยนะฮะเราก็เห็น center เลยชัดเจนนะครับถ้าเทียบกับตัวปกเดิมนะฮะก็จะเห็นเป็นเซมนั่งกับพื้นนะฮะแต่ก็จะเห็นเซม 16 คนครบนะฮะตัวนี้ก็จะเห็น member ที่ติด senbatsu ก็จะมีน้องจ๋ามีออนเนาะมีเจนิสด้วยแล้วก็มีน้องเจนเห็น center เด่นชัดสวยมากๆนะฮะอย่างเพลง Kimi wa Melody นะฮะถือว่ายอดวิวก็สูงมากเหมือนกัน 24 ล้านกว่าวิวนะฮะยอดวิวสูงมากปล่อยมาเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2018 จริงๆในซิงเกิลนี้ก็จะมีเพลงรองอย่าง Yume e no Route นะฮะหมื่นเส้นทางซึ่งก็ทำมาเป็น 2 เวอร์ชันด้วยเป็น PV 2 เวอร์ชันนะฮะจะเป็นเวอร์ชันปกตินะครับความยาว 5 นาทีแล้วก็จะเป็นเวอร์ชันที่ขอบคุณนะครับ Special Olympic Thailand นะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะซึ่งตัวที่เป็น PV ตัวหลักนะฮะที่เป็น PV 5 นาทีนะครับก็ทำยอดวิวไป2 ล้าน2แสนวิวนะฮะปล่อยมาเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2018 แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่เป็น PV เพื่อขอบคุณ Special Olympic Thailand นะฮะก็ปล่อยมาในวันเดียวกันก็คือ 27 ตุลาคม 2018 ตัวนี้ยอดวิวแค่ 290,000 นะฮะแล้วก็อาจจะยึดตัวที่เป็น PV หลักนะฮะ2 ล้าน 2 ก็ถือว่าเยอะนะขนาดไม่ใช่ MV จริงจังอะไรต่อไปเราก็จะเข้าสู่ซิงเกิลที่ 5 นะฮะแต่จะเห็นว่ารูปที่นำมานะครับคือสัดส่วนภาพไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้พยายามแล้วนะฮะพยายามไปดูรูปมาแล้วมันไม่มีตัวที่เป็นความชัด 1280 คูณ 720 นะฮะมันไม่มีตัวนั้นนะฮะก็พยายามไปโหลดมาแล้วก็เป็นความชัดที่ดีที่สุดนะตอนนี้ไม่รู้ว่า Official จะมีให้โหลดที่ชัดกว่านี้หรือเปล่านะครับตัวปกล่าสุดนะครับผมเราก็จะเห็นหน้าตัว center น้องปันชัดเจนนะฮะเห็นน้องปันก็ถือว่าเป็นไอคอนแห่งความสดใสนะฮะความสดใสน่ารักถ้าเทียบกับตัวปกเดิมเนี่ยเราจะเห็นแค่ตัวที่เป็น CG มากกว่านะครับก็ไม่ได้เห็นตัว center เด่นชัดหรือแม้กระทั่ง senbatsu ก็ไม่ได้เห็นเด่นชัดเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงพิเศษที่เอา member ทั้ง 51 คนมาร่วมใน MV เดียวกันนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับแล้วก็ MV ตัวนี้เนี่ยได้มีการปรับแก้อะไรหลายๆอย่างนะฮะปรับแก้กราฟิกนะครับแต่เรื่องเสียงนี่ไม่แน่ใจว่าที่หลายคนเขาดราม่ากันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีการปรับแก้หรือยังนะครับแต่ว่าตัว MV เนี่ยมีการปรับแก้เยอะแยะเลยนะฮะปัจจุบันยอดวิวก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ8 ล้าน1แสนวิวนะครับปล่อยมาเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2018แล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่เลือกใช้เป็นปกนี้นะอาจจะเอารูปน้องปันแบบว่ายิ้มแฉ่ง เต็มหน้าจอเอาตัวนั้นมาเป็นปก MV ก็น่าสนใจเหมือนกันนะพูดถึงนะต่อไปนะฮะจะเป็น MV อะไรนะครับผม จริงๆข้ามจากซิงเกิลที่ 5 นี่ก็เพลงรองก็ไม่ได้มีแบบว่า MV อะไรให้ดูแล้วนะอย่างเพลงคิดถึงอย่างเงี้ยมันก็เป็นเพลงที่ออดิชั่นแล้วก็ร้องกันใช่ไหมอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงถึงแม้จะมีน้ำตาก็เป็นเพลงของมิวสิกและเชอปรางก็ไม่ได้ มี MV อะไรออกมา จริงๆก่อนที่จะไปซิงเกิล Beginner เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะมีจะเรียกว่า MV ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็เป็น MV ตัวหนึ่งที่เอามาโฆษณาเครื่องดื่มในยุคนั้น เครื่องดื่มที่ปัจจุบันก็ไม่สามารถหาดื่มได้แล้วนะฮะอาจจะเป็นการยุบโปรเจกต์ไปแล้วนะครับ อย่างดีเซอร์โตนะครับขนมที่ดื่มได้ ตอนนั้นก็มีการปล่อย MV มาแม่ถ้าตัวนั้นเนี่ยเรานับเป็นซิงเกิลด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นเพลงแรกที่ไข่มุกเป็น center หรือเปล่า แต่ก็จะนับอย่างนั้นก็ไม่ได้นะฮะมันเป็น Official MV ที่เอามาโฆษณาเครื่องดื่มเฉยๆนะฮะก็ปล่อยมาเมื่อวันที่ 17 ธันวา 2018 นะครับผม ตัวนั้นก็ถือว่ายอดวิวก็ใช้ได้นะฮะ1,500,000 วิวก็เยอะอยู่นะครับ แต่ก็คงจะจัดเป็น MV ของ BNK ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงในช่องของ BNK ด้วย แล้วก็ไม่ได้ถูกบรรจุในอัลบั้มไหนของ BNK ด้วย แล้วก็จะไม่นับว่าเป็น MV ของ BNK ทีนี้อ่ะพูดถึงซิงเกิลที่ 6 กันบ้างนะฮะเป็นซิงเกิลเลือกตั้งนั่นเอง เราก็จะสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือว่าตัวปกใหม่มันไม่ค่อยต่างจากปกเดิมเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราซูมหน้าเข้าไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยปกเดิมมันเนี่ยสีมันจะหมองๆกว่านี้ แล้วก็จะเห็นเซมครบทุกคนนะครับผมปกของ Beginner เนี่ยมันมีถึง 3 เวอร์ชันจะมีการเปลี่ยนปกครั้งหนึ่งด้วยที่มันจะใส่คำว่า Beginner ลงไป in your position อะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็แบบเป็น official MV ตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งปกตัวนั้นก็สวยดีนะครับ ปกใหม่ที่ทำขึ้นมาเนี่ย ปัจจุบันยอดวิวของ Beginner นะครับ ก็อยู่ที่7ล้าน6แสนวิวนะฮะ ปล่อยมาเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2019 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น MV ของเพลงรองนะฮะ Kimi no Koto ga Suki Dakara ก็เพราะว่าชอบเธอนะฮะ ปกปัจจุบันก็จะเห็นหน้า center ชัดนะครับน้องซันจังนะฮะ ส่วนปกเดิมมันก็จะเป็นภาพของเซม 16 คนครบนะฮะ ก็กำลังเต้นอยู่นะครับกำลังเต้นอยู่ มันก็มีแค่ 2 เวอร์ชันนะฮะ ยอดวิวตัวคิมิโนนะครับก็ทำไปได้6ล้าน4แสนวิวนะฮะ ปล่อยมาเมื่อวันที่ 26 มีนา 2019 ปกต่อไป อันนี้ก็จะเป็น MV ที่เอาไว้โปรโมทภาพยนตร์ด้วยนะฮะ Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่า ก็เป็นปกเวอร์ชันนี้แหละมั้งนะฮะ ก็คงจะเหมือนเดิมละมั้ง ไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่อย่างใด ตัว Where We Belong ก็ถือว่าเป็นเพลงรองในซิงเกิลที่ 6 เป็นเพลง original ด้วยครั้งแรกของ BNK ด้วยนะฮะ ปัจจุบันยอดวิวของเพลงประกอบภาพยนตร์ Where We Belong นะฮะ เมื่อกี้ลืมบอกชื่อเพลง Let You Go นะครับ เพลง Let You Go ไม่ใช่เพลง Where We Belong นะฮะ เพลง Let You Go นะครับทำยอดวิวไป1ล้าน5แสนวิว แล้วก็อัปโหลดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2019 MV ตัวต่อไปก็คืออัลบั้ม JABAJA นะครับผมพูดถึงอัลบั้มตัวนี้หน่อย ตัวปกนะครับก็จะใช้เป็น member 2 คนนะครับ แต่ว่าสังเกตดูดีๆเนี่ยเขาไม่ได้capture มาจากใน MV นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันก็มาจากรูปที่เอาไว้โปรโมทการเปิดตัวของ JABAJA นะฮะที่ตอนนั้นไปเปิดตัวที่ไอคอนสยาม มันก็จะมีรูปโปรโมทเป็นคู่เป็นคู่นะครับ ตัวนี้ก็หยิบภาพคู่ที่เป็น center มา ตัว original เขาเนี่ย ก็จะเป็นฉากมืดๆแล้วก็เต้นท่านี้ฮะท่าชูนิ้วขึ้นมาอย่างนี้ตืดตืดตืดตอนกลางคืนนะครับเป็นบรรยากาศมืดๆแล้วก็ปก MV เนี่ยมันไม่ได้มีแบบเดียวนะครับจะมีถึง3แบบนะครับก็อันแรกที่พูดไปก็จะเป็นท่านี้ปกตินะครับแล้วก็จะมีอีกปกหนึ่งที่เป็นหน้า2คนมองกล้องเข้ามาเหมือนกันตัวนั้นก็จะบอกยอดวิวว่าเฮ้ยJABAJAเนี่ย6ล้านแล้วนะ6ล้านวิวแล้วอันนั้นอีกเวอร์ชันหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เป็นชื่ออัลบั้มอยู่มุมซ้ายล่างตัว MV JABAJA ปัจจุบันนะครับก็ทำยอดวิวไป7,600,000 วิวอัปโหลดเมื่อวันที่5 กรกฎาคม 2019 นั่นเองต่อไปก็จะเป็นเพลงรองประจำอัลบั้มที่ 2 นั่นก็คือเพลง Reborn ที่เป็นผลงานที่สำคัญของอิซุรินะนะครับก่อนที่จะย้ายไป CGM48 ด้วยนะตัว MV Reborn ตัวนี้ก็ไม่ค่อยต่างจากปกแรกเท่าไหร่นะครับก็มีการใส่คำว่า Reborn เข้าไปเฉยๆตัวปกแรกจริงๆก็ไม่มีอะไรก็เป็นรูปนี่แหละแต่ว่าไม่ได้มีตัวหนังสือหรือโลโก้อะไรใส่เข้าไปนะครับปัจจุบันนะฮะยอดวิวเพลง Reborn ก็ทำไปได้2,800,000 วิวนะฮะแล้วก็อัปโหลดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2019 เพลงต่อไปก็น่าจะเป็นเพลงรองอีกเพลงหนึ่ง Bye Bye ในพลาสติกนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกผลงานเพลงหนึ่งอันนี้ก็เป็นการรณรงค์นะฮะลดการใช้ถุงพลาสติกนะฮะร่วมกับทาง 7-Eleven ด้วยนะฮะก็เป็นเพลงพิเศษเพลงหนึ่งที่น่ารักดีเพลงก็เพราะดีนะครับแต่งขึ้นมาใหม่เพลง Bye Bye ในพลาสติกก็ไม่ได้มีการทำปกใหม่นะก็เป็นปกนี้มาตั้งแต่แรกนะครับผมยอดวิวนะฮะทำไปได้ปัจจุบันนะครับ2ล้านวิวนะฮะ อัปโหลดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2019 ต่อไปก็จะเป็น 77 ดินแดนแสนพิเศษอันนี้เข้าสู่ซิงเกิลที่ 7 นะฮะตัวปกเดิมนะครับก็จะเป็นการถ่าย senbatsu ทั้งหมดเท่าไหร่คนนะ24 คนถูกไหมฮะก็ถือว่าเป็นเพลงที่ senbatsu เยอะที่สุดนะฮะแล้วก็เป็นการให้โอกาสของ member หลายๆคนที่อาจจะไม่มีโอกาสในการติดเพลงหลักพวกทฤษฎีเก่าๆในการคัดเลือกเซมเมื่อก่อนก็อาจจะใช้ไม่ได้กับเพลงนี้นะฮะอย่างตัวปกเดิมก็อย่างที่บอกไปนะฮะเป็นการเห็นเซม24 คนอยู่ในฉากเดียวกันนะครับส่วนปกใหม่ก็จะเป็นการใส่โลโก้77ดินแดนลงไปแล้วก็เห็นหน้า center ชัดขึ้นอันนี้ก็ cap มาตอนสุดท้ายมาให้ดูนะฮะยอดวิวปัจจุบันนะครับก็ไม่เยอะมากนะครับ3,200,000 และยอดวิวลักษณะนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปของ BNK ในยุคหลังๆนะฮะ3ล้านกว่าวิวนี่ก็เยอะแล้วนะฮะ30 ตุลาคม 2019 นะฮะคือวันที่ปล่อย MV ตัวนี้มาแล้วก็ตัวซิงเกิลที่ 7 เนี่ยจะมีเพลงรองเยอะมากนะครับเพราะว่าทำเป็นถึง2 type แล้วก็มีการทำผลงานอะไรต่างๆเราก็จะต้องมีเพลงโปรโมทผลงานตัวนั้นๆนะฮะอย่างผลงานที่น่าสนใจอันนึงอันนี้ไม่ได้อยู่ในซิง7นะฮะแต่ว่าเป็นยุคนั้นเหมือนกันยุคนั้นก็จะเริ่มมีการเปิดตัว unit ใหม่ก็คือมิมิกุโมนะฮะก็มีการปล่อย MV มา 3 ตัวเหมือนกันตัวแรกที่ปล่อยออกมาก็จะเป็น Candy มาก่อนนะครับ MV Candy นะครับมีปกกันก็หลายเวอร์ชั่นอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนมา2เวอร์ชั่นจริงๆมี3เวอร์ชั่นเวอร์ชั่นแรกก็ถ่ายแนวๆนี้แหละฮะแต่ว่าใส่คำว่ามิมิกุโมลงไปเป็นปกเวอร์ชันแรกเวอร์ชั่นต่อมาก็เป็นการขอบคุณ1ล้านวิว ก็จะเป็นอีกปกหนึ่งในห้องครัว เป็นการเฉลิมฉลอง 1 ล้านวิว แล้วก็จะเป็นปกปัจจุบันนะครับ ใส่ชื่อเพลงที่เป็นคำว่า Candy ลงไปก็เป็นเพลง Candy และปกน่ารักดีนะฮะ เพลงก็น่ารักดีนะครับ ปัจจุบันยอดวิวนะฮะทำไปได้1ล้าน3แสนวิวนะฮะ อัปโหลดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2019 ต่อจาก Candy นะครับ ก็จะเป็น Musicky นะฮะ ตามมาเป็นเพลงที่2 Musicky ก็ถือว่าเป็นเพลงโซโล่ของ Music ด้วยเนาะ อันนี้ก็จะมีกัน 3 เวอร์ชันเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันแรกก็นั่งกับโซฟาเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็ยังมีการขอบคุณ 1 ล้านวิวด้วย แล้วก็ค่อยเป็นปกปัจจุบันนะครับ ที่มีชื่อเพลงอะไรเข้ามานะครับ เป็นเพลง Musicky ที่เราเห็นกันนะ เนื่องจากเพลงนี้เนี่ยมันปล่อยมาเป็นเพลงที่ 2 ยอดวิวก็อาจจะไม่ได้เยอะกว่าตัว Candy นะฮะ ตัวนี้ก็1ล้าน3แสนนะครับผม ปล่อยมาเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2019 แต่ผลงานตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ผลงานแรกจริงๆของ Musicky นะฮะ ตัว Musicky เนี่ยเขาก็ถ่ายมาตั้งแต่งานเปิดตัวนะฮะที่งานนิปปองฮากุนะครับผม ที่ปล่อยมาเป็นลักษณะของ fancam ของ Official นะฮะ ซึ่งแฟนคลับก็อยากจะเห็น MV ในลักษณะนี้มากกว่านะฮะ คนก็เลยหันไปดูตัวที่เป็น fancam มากกว่า และยอดวิวก็ดันเยอะกว่าด้วยนะฮะ เพราะว่ามันก็ปล่อยมาก่อนด้วยแหละ ตอนนี้นะฮะยอดวิวตัว fancam ตัวนั้นเนี่ย2ล้าน6แสนกำลังจะ2ล้าน7แสนนะครับผม ปล่อยมาวันที่ 2 กันยายน 2019 นะครับผม ก็คือใกล้กับตอนงานเปิดตัวเลยนะฮะ ก็ปล่อยมาก่อนหน้านู้นตั้งนานแล้วนะฮะ แล้วเราก็อยากจะเห็นมิวจิกี้เวอร์ชันนี้มากกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นเพลงของ น้องจ๋านะครับผม แต่ว่าเพลงนี้ก็ไม่ใช่โซโล่นะ ก็เป็นเพลง 3 คนนั่นแหละ แต่ว่าน้องจ๋าก็เป็น center เพลงนี้นะฮะ Heart กตาไวรัสนะครับ ไวรัสรูปหัวใจ อ๋อไม่ใช่นะฮะ เวอร์ชันไทยของเราต้องเรียกว่าหัวใจไวรัสนะครับผม ตัวนี้นะฮะเนื่องจากยอดวิวมันไม่ได้ถึง 1 ล้านวิวนะฮะ มันก็เลยมีปกแค่ 2 เวอร์ชัน ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะฮะว่ามันแตกต่างขนาดไหนนะฮะ แต่รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้ก็จะซูมหน้าเข้ามาใกล้นิดนึง ก็จะเห็นหน้า member ที่อยู่ใน unit ชัดเจนมากขึ้น ยอดวิวปัจจุบันนะฮะ7ล้าน9แสนนะครับกำลังจะ8แสนแล้วก็อัปโหลดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2019 ครับผมอ่ะต่อไปก็จะเป็นเพลงรองตัวต่อไปสายซับนั่นเอง เป็นเพลงประกอบซีรีส์ One Year นะครับผมก็เป็นเพลงที่ดีมากๆเพราะมาก เป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่ฟังสบายนะฮะ แต่ตัวปกก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่อะไรนะฮะ ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะฮะ เป็นเพลงประกอบซีรีส์เฉยๆ ตัวนี้ยอดวิวก็ทำไปได้2ล้าน5แสนวิวนะครับผม แล้วก็อัปโหลดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2019 ก็นอกจากเพลงนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีอีกเพลงหนึ่งก็คือมปรนะครับ แต่ว่ามปรเนี่ยมันมาในรูปแบบของ Lyrics Video นะครับ ไม่ใช่ MV ก็มาแต่เนื้อนะครับ แต่คนก็เข้าไปฟังเยอะอยู่นะ ถึงแม้จะไม่ใช่ MV จริงจังนะฮะ แต่ก็ทำยอดวิวเยอะกว่าด้วยนะฮะ3ล้าน1แสนวิวนะฮะ เพราะเชื่อว่าคนก็เข้าไปฟังกันเยอะนะฮะ อัปโหลดเมื่อวันที่ 26 ธันวา 2019 นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แฟนคลับก็คงอยากจะเห็น MV จริงๆว่ามันจะเศร้าขนาดไหนเนาะเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงรองอีก type หนึ่งนะฮะก็จะโปรโมทของซีรีส์ไม่ใช่สารคดี One Take นะครับผมก็เป็นสารคดีตัวที่2ของวงนะฮะสำหรับเพลง It's Me ของน้องจิ๊บนะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชันนี้เลยนะฮะแต่มันก็อาจจะมีปกอีกแบบนึงนะครับที่เป็น teaser ก็จะ cap มาอีกแบบหนึ่งก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวในความรู้สึกของการเป็น under นะเพราะว่าเธอก็ได้อันดับที่ 32 มาจาก GE ครั้งที่ 1 ตัวเพลง It's Me นะฮะก็ทำยอดวิวไปตอนนี้ 400,000 วิวนะฮะอัปโหลดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2020 แล้วมันก็จะคู่ขนานกับอีกเพลงหนึ่งที่เป็นของเฌอปราง It's Life นะครับประกอบภาพยนตร์ One Take เช่นเดียวกันนะฮะปกก็จะเป็นลักษณะนี้แหละฮะแต่ก็จะมีปกอีกแบบหนึ่งที่เป็น teaser ตัวนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องราวของการเป็นแถวหน้าการเป็นที่1ว่ามันจะต้องแบกรับขนาดไหนกดดันขนาดไหนสำหรับเพลงนี้ของเฌอปรางนะครับยอดวิวปัจจุบันก็ทำได้ 600,000 กว่าวิวนะครับผมอันนี้อัปโหลดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2020 ก็ถือว่าห่างจาก MV ของน้องจิ๊บพอสมควรเลยนะจบจากผลงานตัวนี้ก็จะเข้าสู่ซิงเกิล 8 ของน้ำหนึ่งสำหรับซิงเกิล 8 ของน้ำหนึ่งนะฮะปก High Tension ตัวใหม่ก็จะเห็น center เด่นมากนะฮะแต่ถ้าเป็นปกเดิมมันก็เห็นอยู่แหละก็เห็นอยู่แต่มันก็จะเห็นคนอื่นด้วยนะฮะตัวนี้ก็จะเห็น center เด่นขึ้นมาก็ยอมรับว่าปกใหม่สวยกว่าปกเดิมนะครับสำหรับเพลง High Tension ของน้ำหนึ่งตอนนี้ก็ 5 ล้านวิวนะฮะ 5 ล้านวิวอัปโหลดเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ปี 2020 นะครับสำหรับซิงเกิล 8 นะฮะก็จะมีเพลงที่น่าจะปล่อยมาก่อนหรือเปล่านะฮะตัวโดดดิดงนะฮะที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ไทบ้าน XBNK48 นะฮะก็ปล่อยมาก่อนเป็นการปล่อยมาก่อนภาพยนตร์จะฉายซะด้วยนะฮะและถือว่าประสบความสำเร็จมากสำหรับเพลงนี้ก็ถือว่า mass มากนะครับโดดดีดงตัวปกนี่ถือว่านับยากมากนะฮะถ้าจะบอกว่าเฮ้ยมีมากี่ปกแล้วนะฮะนับยากมากเพราะว่ามีการอัปเดตยอดวิวตลอดเวลาแล้วเขาก็จะเอายอดวิวขึ้นไปโชว์บนปกว่าเอ้ยกี่ล้านวิวแล้วขอบคุณสำหรับกี่ล้านวิวและนี่ก็คือปัจจุบันนะครับก็ตัดยอดวิวออกไปแล้วสำหรับเพลงโดดดีดงปัจจุบันนะฮะทำไปได้148 ล้านกว่าวิวแล้วนะฮะเลขสวยมากนะฮะมี 48 ด้วยอัปโหลดเมื่อวันที่ 15 มกราคมนะฮะ 2020 ก่อนที่ภาพยนตร์จะฉายซะด้วยและนอกจากเพลงนี้ที่ mass มากของน้ำหนึ่งนะครับผมก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่ประกอบไทบ้านเหมือนกันเป็นเพลงรองที่น้องโมบายร้องคนเดียวนะฮะเพลงนี้จากใจผู้สาวคนนี้นะครับจริงๆมันก็มีปกหลายเวอร์ชันแหละแต่ว่าเขาก็กลับมาใช้ปกเวอร์ชันนี้เหมือนเดิมที่เป็นน้องโมบายนั่งในรถไฟฟ้านะถึงจะเป็นเพลงช้าที่ดูไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ก็ทำยอดวิวไปได้ค่อนข้างสูงนะฮะ14 ล้านวิวนะฮะอัปโหลดเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2020 อันนี้ก็เป็นช่วงที่ภาพยนตร์กำลังเข้าโรงภาพยนตร์พอดีถัดจากเพลงนี้นะฮะก็จะเป็นซิงเกิลที่ 9 แล้วเนาะไม่แน่ใจว่ามีผลงานอะไรมาคั่นหรือเปล่าก็น่าจะหมดแล้วแหละเพลงรองของซิง8เข้าสู่ซิงเกิลที่ 9 นะฮะอันนี้ก็คือปกปัจจุบันที่ น่าจะเป็นมาตรฐานที่เขาตั้งไว้ว่าเฮ้ยปก MV เนี่ยมันควรจะเอาชื่อที่เป็นโลโก้ซิงเกิลนั้นๆเอาไว้ที่มุมซ้ายล่างแล้วก็โลโก้วงเอาไว้มุมขวาล่างอย่างในปกนี้เนี่ยก็จะเห็นเฌอปรางเห็นมิวสิกเห็นปันที่เป็นอันดับต้นๆแต่ถามว่าเห็นคามิเซเว่นครบหรือเปล่าก็ไม่นะฮะตอนที่ MV มันมาใหม่ๆก็มีการพูดถึงตัวปกนี่เหมือนกันว่าเอ้ยควรจะเปลี่ยนใหม่ไหมไม่ชู center คนเดียวไปเลยก็ให้มันเห็นเซม16 คนเลยไม่ดีกว่าเหรอมันจะได้มีความเท่าเทียมคือถ้าให้เห็น center คนเดียวก็โอเคเข้าใจเขาได้ที่ 1 อันนี้ก็ลองดูนะฮะว่าจะมีการอัปเดตปกใหม่หรือเปล่าปัจจุบันนะฮะซิงเกิลที่ 9 ของเรานะครับทำยอดวิวไปตอนนี้4,700,000 วิวนะฮะอัปโหลดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2020 ในตัวซิงเกิลที่ 9 ก็จะมีเพลงรองอีก 2 เพลงก็จะมีเพลง Hashire Penguin นะครับตัวปกใหม่ก็ดูดีขึ้นนะครับเห็นไข่มุกคนเดียวนะฮะเป็น center ถ้าเทียบกับปกเดิมก็อาจจะฟุ้งไปหน่อยหรือเปล่านะครับเห็นมิสเตอร์พีอยู่ข้างหลังเห็นเซม16 คนแต่ว่าภาพมันค่อนข้างฟุ้งนะฮะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ตัวเพลงรองนะฮะซึ่งเป็นเพลงที่เป็นเพลงของไข่มุกจริงๆนะฮะเป็น center นะฮะเพลงนี้ทำยอดวิวไปยังไม่ถึงล้านนะฮะ 940,000 นะครับ อัปโหลดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2020 แล้วก็จะเป็นเพลงของน้องจ๋านะครับวิ่งวาซังไคนะฮะวิ่ง 3 ครั้งเพลงของน้องจ๋านะครับสำหรับปกนี้เราก็จะเห็นวิ่งของน้องจ๋าที่น่ารักมากนะฮะชัดเจนดีนะครับถ้าเทียบกับปกก่อนหน้าก็จะเป็นการถ่ายในสนามกีฬานะครับผมก็เห็นเป็นเซมทุกคนกำลังทำท่าวิ่ง 3 ครั้งปกใหม่ก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะน่ารักขึ้นปัจจุบันยอดวิวเพลงนี้ของน้องจ๋านะครับทำไปได้ 880,000 นะครับก็กำลังจะ 900,000 เร็วๆนี้มั้งอัปโหลดไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2020 ต่อไปก็จะเข้าสู่ warota People แล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นเพลงปัจจุบันของเรานะฮะของ BNK48 เห็นไหมคอนเซปต์ปกของเขาเนี่ยก็จะเอาชื่อของซิงเกิลชื่ออัลบั้มไปไว้มุมซ้ายล่างและก็จะเป็นมาตรฐานแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่าเอาโลโก้ BNK ไว้มุมขวาล่างปกนี่ก็ฮาดีครับปั่นมากครับปกนี้นะครับเป็นเพลงของ GG ที่ได้จากงาน janken นะครับเป็นเพลงล่าสุดของเรายอดวิวปัจจุบันนะฮะที่ถ่ายวิดีโอนี้นะครับก็ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่ง1,400,000 วิวนะครับผมอัปโหลดไปตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม 2021 ซึ่งเพลงนี้ผมก็เพิ่ง react ไปเมื่อเดือนที่แล้วแต่ว่าจริงๆผลงานมันไม่ได้มีแค่นี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมไปอ่านตัวรายละเอียดของอัลบั้มนี้นะฮะอัลบั้มที่ 3 มันจะมีในเรื่องของจริงๆจะเรียกว่าเพลงร้องได้ไหมก็อาจจะไม่นะฮะถือว่าเป็นเพลงที่ถูกบรรจุในอัลบั้มนั้นละกันเพราะว่าอีก 2 เพลงเนี่ยมันจะเป็นเพลงโฆษณาอารมณ์คล้ายๆอัลบั้ม JABAJA อย่างนั้นเลยเป็นของ Grab นะฮะ X กับ BNK ก็เป็นเพลง Can You เธอนั่นแหละแต่ถึงมันจะเป็นเพลงโฆษณาแต่ผมว่ามันเพราะดีนะเพลงนี้นะฮะเป็นเพลงที่ MV น่ารักมากนะฮะเซมน่ารักมากยอดวิวตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ2,500,000 กว่าวิวปล่อยไปตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนแล้วนะครับปล่อยมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยก็ถูกบรรจุไปในอัลบั้มที่ 3 ด้วยนะฮะวาโลตะด้วยแล้วก็แน่นอนนะครับผลงานที่เราก็ติดหูพอสมควรนะครับและถือว่าเป็น MV ตัวสุดท้ายที่เราจะกล่าวถึงด้วยนะฮะก็คือ ma ma milk Land นะครับเพลง ma ma milk เอาไว้โปรโมท ร้านมิวแลนด์นะครับเป็นร้านนมนะฮะเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์นมของไทยเดนมาร์กเป็น MV สั้นๆ 2 นาทีกว่าๆนะครับแต่ก็ทำให้เราติดหูได้นะฮะยอดวิวก็ 600,000 กว่าวิวนะฮะณปัจจุบันอัปโหลดไปตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2020 และทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเราก็จบแล้วนะฮะสำหรับ MV ทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะอย่างตัวที่เป็นเพลงโฆษณาเนี่ยก็ไม่ได้ทำปกใหม่อะไรหรอกก็ไม่จำเป็นต้องทำที่จะต้องทำหลักๆก็คือจะเป็นพวกเพลงหลักเพลงซิงเกิลเพลงอัลบั้มอะไรพวกเนี้ย Official ก็จะเปลี่ยนปกใหม่ แล้วก็พวกเพลงของ unit LYRA อันนี้ไม่ได้นับนะฮะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเพลงของ Special Unit นะฮะ แล้วเราก็จะถือว่าเป็นเพลงของทาง Universal Music ละกัน ไม่ได้เอามาลงช่อง BNK ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น unit พิเศษนะฮะ แต่จริงๆ ถ้าอยากจะนับคุณก็นับไปอีก 2 MV ก็ได้ อย่างเพลง LYRA กับวานิลานะฮะ ตัว MV ทั้งหมดที่ผมรวบรวมมานะฮะที่เป็น MV ของ BNK จริงๆ ไม่รวมพวก PV ไม่รวมพวกดีสโตอะไรเงี้ยไม่นับ ทั้งหมดที่รวบรวมมาก็จะมีด้วยกัน 30 MV ณ ปัจจุบันนะครับ 30 MV MV ตัวต่อไปก็คงจะก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่ 10 นะครับผมก็จะเป็น MV ตัวที่ 31 ต่อจากนี้ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนะฮะก็อยากจะถามคุณผู้ชมว่าทุก MV ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมชอบ MV เพลงไหนมากๆนะฮะเอาที่แบบชอบมากๆจริงๆ คุณชอบ MV เพลงไหนบ้าง แล้วก็เพราะเหตุผลใดนะฮะก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ